มันมาแต่เช้าแกเอ้ย มากัน มากันดอกกันเดีย มาแต่เช้ามืดเช้าจีแก โอ้ โอ้ ฟังเสียงสักแก เออ แกฟังเสียง ซา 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 เลยเด็กแกเอ้ย โอ้ย เอาหัวมันออกได้ไรล่ะคันนี้แกเอ้ย รถที่จมหมดที่คันแกเอ้ย โอ้ เอ้ย ผู้รับเหมาบ้านแกน่ะ ขยันคือผู้รับเหมาบ้านฉันไหมแกเอ้ย มาแต่เช้าทุกทีเลยแกเอ้ย ฉันคือที่ไม่ได้เข้าไร่ดอกแก โอ้ย คือที่ไม่ได้ไปถอนมันดอกแกเอ้ย คือที่ได้ทาแป้งนอนคุกโป่งอยู่บ้านเด็กฉันแกเอ้ย วันนี้แกเอ้ย ขยันพอขยันพอแกเอ้ย ซา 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 มาเลยแกเอ้ย บ้านแกมาไหม ผู้รับเหมานะแกเอ้ย รายใหญ่นะไอ้แกเอ้ย คือที่เป็นทะเลแล้วแกเอ้ย ไร่ฉันนะแกเอ้ย ตอนนี้แกเอ้ย ตอนบ่ายนี่ก็จักที่ว่าจะได้เข้าหรือไม่ได้เข้าไปดูนี่แกเอ้ย คือที่จมมาถึงหนทางเลยฉันนี่แก ชีวิตแกเอ้ย โอ้